สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขณะนี้นะครับเราอยู่ที่งานบ้านและสวนแฟร์นะครับที่เมืองทองธานีครับ ตรงนี้ก็เป็นของ ลอนดอน
แลนดอน
แลนดอน แลนดอน <laughs> ครับโอเคนี่คนนี้ฮะท่านบอกว่าผมพูดผิดแลนดอนผมจะให้เป็นลอนดอนอยู่เรื่อยนะฮะโอเคครับดูใกล้ๆอันนี้เป็น
เชิญชมหญ้าที่บูธเราได้ค่ะ
ผลิตภัณฑ์อะไรฮะ
เป็นหญ้าเทียมค่ะ
เป็นหญ้าเทียมครับ
ค่ะ แล้วก็มี
อะไรที่มันเทียมๆนะครับมาที่นี่แล้วกันโดยเฉพาะหญ้าเทียม
เกรดให้เลือก2เซน3เซนแต่ละรุ่นให้เลือกนะคะ
ก็ ครับผมครับ เข้าไปตกแต่งยังไงครับหรือว่าเป็นสนามกอล์ฟ
เอาปูพื้นหรือว่าจะเป็นในเรื่องของตกแต่งบูธหรือว่าจะเป็นในเรื่องของสนามจัดสวนจัดหญ้าได้เลยค่ะอายุการใช้งาน
ฮะ
7-10 ปีนะ
7 ถึง 10 ปีโอเคไม่เจอแดดไม่เป็นไรเจอน้ำไม่เป็นไร
เอาดอได้เลยค่ะเยี่ยมเกรดดีค่ะ
อ๋องานเอาดอก็ได้นะครับครับผมโอเคครับมีเบอร์โทรติดต่อไหมครับ
เบอร์ติดต่อเบอร์นี้ได้เลยค่ะตามนามบัตรได้เลยค่ะ
บอกเลยครับ
0982808898 ค่ะ
คนไหนเป็นแฟนคลับแลนดอนนะไม่ใช่ลอนดอนนะ <laughs> โอเค
แลนดอนแลนดอน
แหมผมนี่ มองไกลๆก็อ่านไปนั่นเลยนะครับครับแฟนคลับเราก็ลองดูนะครับ สวยงามนะครับสวยงามมาก ครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆครับว่ามีอะไรบ้างนะครับในงานนะครับ ตอนนี้พี่น้องก็เริ่มมาตอนนี้เที่ยงเลยนะฮะตอนนี้อากาศ ประมาณเที่ยงนะครับ ชัยใต้เพชรอันนี้เป็น ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ
ฟักทอง 2 แถม 1จะ2แถม 1แล้วนะจ๊ะ
<coughs> เห็นไหมครับอันนี้มีผลไม้ด้วยนะครับ
มินิบอล2แถม 1เลยจ้าโปรโมชั่นพิเศษเลยนะจ๊ะวันนี้
มีอะไรนะสองอะไรแถมหนึ่งพี่
ฟักทองมินิบอลจะ2แถม 1นะจ๊ะ
อ๋อครับครับครับเป็นอะไรฮะ
ฟักทองญี่ปุ่นจ้ะ
อ๋อฟักทองญี่ปุ่นโอเค อ๋อลูกเขาเล็กขนาดนี้เลยครับ
จ้าไซส์เล็กจ้ะ
พี่หยิบมาดูใกล้ๆหน่อยเนี่ย นี่โอเคครับสมาชิกคนไหนไม่เคยเห็นนะครับฟักทองญี่ปุ่นนะครับต้องมาบูธนี้ครับบูธอะไรเอ่ย
มุเจียไต่จ้า2แถม 1นะจ้าฟักทองวันนี้2แถม 1เลยจ้า
โอเค สองแถมหนึ่ง เอาไปทำอะไรทานพี่ต้ม
เอาไปนึ่งไปเวทได้นะคะลองชิมได้นะคะมีให้ชิมนะคะ
อ๋อนึ่งได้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 อย่างนี้แบบนี้รสหน้าตาแบบนี้ฮะ มาเลยงานจัดถึงวันไหนครับ
วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายจ้า
อ้าวพรุ่งนี้วันสุดท้ายรีบมานะครับรีบมาพี่น้องที่อยู่กรุงเทพนะครับรีบมานะฮะ ครับ ลองดูก่อนโอ้นี่มีแคนตาลูปด้วยนะครับมีแคนตาลูป
เดี๋ยวเราเจียไต่แล้วจ้า
อ๋อเจ๊ไต่ <laughs> ครับผม โอเคโอเค สินค้ามีมากมายให้เลือกเลยนะครับลองดูครับ หลากหลายมากเลยทีเดียวครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบเรื่องของการตกแต่งบ้านเนี่ยมาที่นี่ก็ ครบเลยนะครับ ครับอันนี้เป็นพวกกระถางต้นไม้น่าจะเป็นกระถางแบบ ศิลปะนะครับ เป็นกระถางแบบพลาสติกหรือเปล่านะฮะ อันนี้ทำจากพลาสติกหรือว่าทำจากอะไรครับพวกนี้ครับ
เป็นดินเผาครับผม
อ๋อเป็นดินเผาอู้ทำไมดูสวยงาม โอ้สวยงามมากเลย
ใช้ดินค่อนข้างละเอียดครับ
อ๋อใช้ดินที่มีคุณภาพนะครับโอเคครับพี่น้องเราคนไหนสะดวกมาอุดหนุนกันเลยนะครับราคาไม่แพง อันนี้เห็นไหมราคาไม่แพงครับสามารถที่จะจับแต่ต้องได้นะครับ นะครับ เอาบูธอะไรเอ่ยชื่อบูธ
U42 ครับร้านโคโค่โฮมเดคอร์ครับผม
โอเคครับมาอุดหนุนกันนะครับพี่น้องเรา
ครับ
อันนี้ก็เป็นตุ๊กตาต่างๆนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าสวยงามมากครับ นำไปตกแต่งสวยงามเลยทีเดียวครับ มีลูกค้าให้ความสนใจมากมายเลยทีเดียวครับ ลักษณะแปลกๆสวยๆครับหาชมยากครับอย่างนี้นะครับเอาไว้ตกแต่งในสวนหรือว่าในมุมห้องนะครับ อันนี้งานบ้านและสวนแฟร์นะครับ อันนี้เป็น iPod นะครับก็บอกว่า iPod เป็น กระถางต้นไม้ นานาชนิดนะครับ สวยงามมากนะครับเอาไว้ตกแต่งสวนขนาดใหญ่ครับ เป็นงานศิลปะนะครับ ท่านใดที่สนใจก็เรียนเชิญนะครับมีนกด้วยนะ <laughs> ไม่ทราบว่าขายนกด้วยหรือเปล่านะฮะ ครับ หลากหลายจริงๆครับหลากหลายมากนะครับสำหรับ งานในปีนี้หลังจากที่ว่างเว้นการจัดงานนะครับก็ ในส่วนนี้ นะครับ ผมไม่แน่ใจว่านกขายด้วยหรือเปล่า <laughs> นะครับมีนก สวยงามสวยจัดผมว่าจัดได้ดีมากเป็นสวนแบบนี้นะฮะ พี่ครับนกขายด้วยไหมครับ
ขายค่ะ
ตัวเท่าไหร่เอ่ยครับ
ตัวละ15,000 บาทค่ะ
อ๋อสามารถที่จะไปตกแต่งได้เลยมีไฟข้างในไหมครับหรือว่า
มีค่ะ มีไฟข้างใน
อ๋อมีไฟข้างในด้วยนะครับท่านใดนะครับอยากให้บ้านท่านสวย มากกว่าบ้านหลังอื่น <laughs> เอาไปตกแต่งดูนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวครับ ตัวละ 15,000 บาทนะครับสำหรับแลกกับความสวยงามในบ้านของท่านนะครับ อันนี้ชื่อร้าน iPod ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ไปเอารถแล้วก็วนมารับ
ก็ลองมาเยี่ยมชมนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นมุมป่าธรรมชาตินะครับเป็นแบบน้ำตกนะครับ <laughs> ถ้าไปถ่ายครอบข้างในถ้าไปบอกว่าเป็น ภาพที่จะจัดสวนออกมาเนี่ยครับ ดูไม่ออกเลยนะครับว่าอยู่ใน อิมแพคเมืองทองเราเนี่ยครับ ครับโอ้มีควันสวยงามทีเดียวครับ จัดเป็นน้ำตกโอ้โหอลังการมากเลย ผมก็ยังสงสัยนะครับว่าเนี่ยอย่างเงี้ยการขนย้ายเข้ามาเนี่ยยังไงครับเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวผมไปถามเจ้าของเขานิดนึงครับ ต้นไม้นี่เป็นของแท้นะครับนี่จับได้ครับเป็นของแท้ ที่ต้นไม้ปลอมหรือของแท้ครับเนี่ย
ไม่จริงค่ะ
อ๋อต้นไม้จริงเลยแหละครับผมถามนิดนึงอ่ะชื่นชมจังเลยอ่ะ ทำได้ยังไงครับน้ำตกใหญ่ขนาดนี้แล้วขนมายังไงครับเนี่ย
อ๋อมันเป็นนี่ค่ะข้างในเราแกะโฟมค่ะแล้วใช้ซีเมนต์
อ๋อ
ค่ะพ่นซีเมนต์ทับค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าตัว
ตัวน้ำตกค่ะ
น้ำตกเนี่ยแทนที่จะเป็นหินจริงๆก็เป็น
ใช่เพราะมัน
ข้างในเป็นโฟมแล้วก็
ค่ะหินจริงขนมันไม่ได้ค่ะ
มันหนักมากเนาะครับผมครับอันนี้ข้างในเป็นโฟม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะโฟมตันนะคะแล้วแกะมือ
อ๋อโฟมตันแกะโอ้สุดยอดเลยทีเดียวครับ
ค่ะแล้วก็ พ่นซีเมนต์
อ๋อครับ
ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายเป็นวิทยาทานให้กับพี่น้องประชาชนได้ไหมครับ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
โอเคครับชื่อร้านอะไรเอ่ยครับ
ธนาพันธ์เมืองต้นไม้ค่ะ
ครับผมขอเบอร์ท่านบอกไว้เลยครับเผื่อว่ามีคนติดตาม
0615597897 ค่ะ ติดต่อคุณดวงพรได้เลยค่ะ
ขออีกทีครับขออีกที
0615597897 ติดต่อคุณดวงพรค่ะ ธนาพันธ์เมืองต้นไม้
เอาละครับ
เรารับจัดสวนนะคะ
มาอุดหนุนกันนะครับพี่น้องเราเดี๋ยวผมขออนุญาตแล้วครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่านี่คือ
ค่ะ
ดูแล้วเหมือนก้อนหินมากครับสวยงามมากนะครับแต่ว่าเป็นข้างในนี่เป็นโฟมนะครับเป็นโฟมและมีการเคลือบผิวนะครับ มองเข้ามาแล้วเหมือนป่าเลยนะครับเนี่ยสวยงามมาก นะครับนี่คือพี่น้องที่รักโฟมเนี่ยครับ ถูกใจเลยใช่ไหมครับเนี่ยครับผม สวยงามมากนี่เขียนว่าจองแล้ว <laughs> พี่จองแล้วเหรอครับ เท่าไหร่ครับนี่ครับ
150,000ค่ะ
อ๋อ 150,000ไม่แพงเลยนะครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ย โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยครับ บ้านท่านกลายเป็นน้ำตกไปในปั๊บเดียวเลยนะครับ สวยงามมากครับแล้วก็น้ำนี่ใส สวยงามมากครับเป็นธรรมชาติเลยนะครับ ถ้าไม่บอกว่าอยู่ที่เมืองทองเนี่ยก็นึกว่าอยู่ในป่าเลยครับเนี่ยครับเห็นไหมฮะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีคลิปต่อไปครับ